ขาดเงินขาดทรัพย์ ได้ทรัพย์ลวงดวงใจแม่ตู้เป็นแผล พอจะมีทรัพย์มาเติมให้แน่ จักหน่อยพี่น้องผมก็ถูพื้นแล้ว ถูพื้นแล้วก็เลยเอามาฮ้องเพลง เดี๋ยวก่อนจิเข้าบ้านแสนสุข เดี๋ยวสิมีบักเขือปลอมมานำเสนอ อันนี้แม่ตู้ขายอยู่นะคะบ่แม่นบักเขือปลอมอยู่อยู่ร้านอันอันแบบนี้เด้อ มีอีหลี เดี๋ยวมาเบิ่งกัน มีจริง ๆ นะแม่ตู้ขายอยู่ โซบาดนี้มาเบิงแม่ตู้ขายอหย่างขายบักเขือปลอมอีหลีจ้ะเพราะว่ามันเป็นโมเดลเล็กๆเวลานั้นคนมาเพิ่นก็ซื้อแบบบักเขือของไทยเป็นแบบนี้เนาะนี่จ้ะบักเขือปลอมนะ เขือปลอม ยังอยู่ซ้ำนี่แหละจ้ะยังยังอยู่ ยังอยู่สองหมาก อันอื่นก็มีแล้วจ้ะอันนี้คือกระท้อนนะคะ หนึ่งบาทห้าสิบกระท้อนหนึ่งบาทห้าสิบกระท้อนคือคือ อันนี้ส้มเช้งจ้ะส้มเช้ง มีส้มเช้งอยู่สองหน่วยหรือบักซีดาเนาะว่ามันส้มเช้งแล้วนี่เอาบักซีดาก็ได้สมมุติว่า อันนี้มันแก้วค่ะ แถวบรบือหลายๆน่ะบรบือสารคามเนาะ อันนี้บักเวยจ้ะบักเวย บักเวยปลอม อ่ะ ได้เห็นกันเบิดแล้ว เดี๋ยวสิพาไปทองบ้านแสนสุข สักครู่ ห้ามกระพริบตานะคะ เหลือกตาได้ค่ะ เดี๋ยวจะได้เหลือกตา <laughs> จ้าเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยว่า บ้านแสนสุขที่อยู่รอบๆบ้านแม่ตู้เนี่ยทำไมแม่ตู้ไปทำไมตรงนั้น แล้วทำไมถึงจะต้องไป นะคะ หลักๆเลยก็คือว่า คนที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในนั้นเนี่ย เพิ่นจะโทรมาสั่งของ เฮาจะเก็บไว้เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลามาหรือไม่สะดวกที่จะมา หรือไม่อยากจะออกมาก็แล้วแต่เนาะในฐานะที่แม่ตู้เป็นแม่ค้าแม่ตู้ก็โอเค good service เลย เพิ่นก็โทรมาสั่งไว้เอ่อเลิกงานแล้วเนี่ยแม่ตู้ก็ต้องเอาไปส่งเอาไปส่งตามบ้านต่างๆ อยู่ในเมืองแม่ตู้อยู่นี่ประมาณเอ่อ ประมาณห้าบ้าน หาตึกตึกใหญ่ๆเลยนะคะตึกเอ่อตึกบ้านแสนสุขเนี่ย หลายๆคนก็สิมีคำถามว่า มีแต่บ้านเฮาอยู่ติแม่ตู้เอ่อมีแต่คนบ้านเฮาบ่ บอกได้เลยนะคะว่า มีแทบทุกชาติ มีแทบทุกทวีป มีอยู่ทั่วๆไป เพราะว่าอยู่นี่นะเนาะกะเพิ่นก็เปิดเสรีเสรีประชาธิปไตยในทุกๆด้านบ่ว่าจะเป็นเอ่อการทำมาหากิน หรือว่าการแสดงความคิดเห็น การแสดงออกแต่อยู่ภายใต้กฎหมายทุกอย่างก็โอเคเนาะค่ะเนาะ ในในที่นี้เฮาก็สิบ่ไปเบิ่งเพิ่นเอ่อในฐานะที่การงานคนละสายงานกันเนี่ย แม่ตู้เนี่ยก็ให้ความเข้าใจกันเบิดซุผู้ซุคน เพราะว่าแต่ละคนนี่ก็มีวิธีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันออกไปเนาะเน้นและย้ำเหมือนคลิปก่อนๆนี่ว่าโอกาสและความสมบูรณ์ของแต่ละบุคคลบ่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แม่ตู้ก็สิบ่ไปออกความคิดเห็นว่ามันอะไรยังไงทำไม ทำไมต้องยังไงทำไมไม่อย่างนั้นอ่าก็เป็นวิถีชีวิตของแต่ละบุคคล โอกาสก็บ่ซ้ำกัน คนใดที่มีเพิ่นเพิ่นมีโอกาสดี เพิ่นได้รับโอกาสดีๆขึ้นมาก็ยินดียินงามนำเพิ่นนั่นล่ะส่วนผู้ใดที่บ่ทันได้รับโอกาส ในส่วนนั้นเฮาก็ เอ่อเอาใจซอยเพิ่นเนาะ อ่ะก็เว้าเว้ากันส่ำนี้แม่ตู้ก็เอากับข้าวไปส่งเอาไปส่งตามบ้าน เพิ่นก็สั่งไว้ว่า เออ เอาข้าวไปถุงหนึ่งเด้อเอาปลาหมึกไปถุงหนึ่งเอาลูกชิ้นไปถุงหนึ่งเอ่อทางแอฟริกันนี่เพิ่นก็กินข้าวคือกันแม่ตู้ก็เอาข้าวไปส่งตามบ้านตามบ้านต่างๆเฮาก็คิดเงินไปให้เรียบร้อยเลยเพราะว่าออกจากร้านนี้แม่ตู้สิต้องเอ่อเฮ็ดบิลอิหยังเรียบร้อยแล้วให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็เพิ่นสิให้เงินมาแล้วก็ให้ค่าไอ้ค่าเฮาย่างไปนำนะเพราะว่าก็บ่ได้ย่างบ้านเดียวเนาะก็วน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 ก็ก็บ่เป็นหยังในฐานะที่เฮาเป็นแม่ค้าเฮาก็ต้องบริการให้เต็มที่นั่นแหละจ้ะขึ้นชื่อว่าบ้านแสนสุข เอ่อที่ทุกอย่างมันจะบ่สุขไปซะทีเดียวนะคะ มันก็มีสุขๆดิบๆก็สิมีเหมือนครอบครัวอื่นทั่วๆไป วิถีดำดำรงชีวิตก็มีปัญหาบ้างนู่นนี่นั่นเนาะก็มีเคสหนึ่งอ่ะ อันนี้ถือกับคนบ้านเฮาเอ่อลูกค้าเพิ่นมาแล้วก็เกิดการจั่งใดล่ะ ชิงทรัพย์เกิดขึ้น คือว่าเจ้คนเนี่ยเว้าอิหยังต่อรองกันแล้วไปหันหันหลังเข้าห้อง มันฟาดตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าบ่แม่นคนบ่แม่นคนเยอรมันนะคะ ที่ที่ก่อเหตุเนี่ย สุดท้ายแล้วตำรวจก็จับเธอได้นะฟาดตรงนี้เลย เธอก็ม้อยละแมงไปเลยนะคนคนไทยคนนั้นก็ม้อยละแมงไปเลย ดีนักขนาดไหนแล้วว่า เพิ่นยังรักษาชีวิตรอดมาได้อะจนได้กลับออกมากับเพิ่นก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะคือกันขอถ่ายทอดเรื่องนี้ เพิ่นก็เพิ่นก็อนุญาตให้เนาะว่าให้พูดได้บิมพูดเลย นี่แหละค่ะว่าเฮ็ดงานอยู่บ้านแสนสุขมันก็มีความเสี่ยงโดยเฉพาะเอ่อตลอดถึงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงเพิ่นสิมีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกจุดตำรวจจะจับได้มันก็บางทีก็อันตรายถึงชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสนู่นนี่นั่น แล้วก็เอ่อคนที่เฮ็ดงานอยู่ในนั้นน่ะ เพิ่นก็จะมีแม่แท็กเนาะสมมุติว่านสนส เอ มาเฮ็ดงานอยู่บ้านนี้เพิ่นก็ต้องยึดพาสปอร์ตไว้จ้ะเพิ่นยึดพาสปอร์ตไว้พอเบิดสัญญาแล้ว หรือว่าเฮ็ดงานให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จั่งสิให้พาสปอร์ตคืนมาจั่งซี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะว่าเอ่อการดำเนินชีวิตแนวทางการดำเนินชีวิตของแต่ละคนเนี่ย รูปแบบเป็นจั่งใดก็พิจารณาเอาเนาะเฮาก็บ่ไปก้าวล่วงตรงนี้ดอกก็ยอมรับเอ่อความตัดสินใจของแต่ละบุคคลแล้วว่าพี่น้องเดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่ก็จึงมาเว้าเรื่องต่างๆรอบๆเมือง หรือว่าปัญหาสะท้อนสังคมนอกจากอาหารของแม่ตู้ก็ถามว่าอีตู้บิ๋มมึงน่ะคอนเทนต์ของมึงทำกับข้าวไม่ใช่เหรอ เฮ้ย กูก็ทำกับข้าวแหละ กูเอาข้าวไปส่งไง มันก็อยู่ในคอนเทนต์ของกู ตกลงไหม โอเค ตามนั้น เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ